4 วิธีลบไฟล์ขยะเพิ่มพื้นที่ว่างในคอมพิวเตอร์ แก้เครื่องอืดหน่วงใน Windows 11 ใครที่ใช้งานคอมพิวเตอร์ไปสักระยะ แล้วรู้สึกเครื่องอืดหน่วง อาจจะมีสาเหตุมาจากไฟล์ขยะที่อยู่ในคอมพิวเตอร์มากเกินไปนะคะ วันนี้ครูกุ้งมีวิธีลบไฟล์ขยะในคอมพิวเตอร์ของเรา กลับมาลื่นปื๊ดเหมือนเดิมค่ะ วิธีที่ 1 นะคะ เป็นการลบไฟล์ temporary file นะคะ เวลาเราเข้าเว็บไซต์บ่อยๆ หรือโหลดไฟล์ต่างๆ เข้าไปในเครื่องนะคะ ก็จะสะสมเพิ่มไฟล์ขึ้นไปเรื่อยๆ ซึ่งทำให้เปลืองพื้นที่ เราก็ต้องทำการลบทิ้งนั่นเองค่ะ ก็ทำการคลิกขวาที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็เลือกที่ System ค่ะ แล้วก็มาเลือกที่ด้านซ้ายมือนะคะที่ System อีกรอบค่ะ แล้วก็มาเลือก Storage นะคะ จากนั้นเราก็มาเลือกที่ Temporary File ตรงนี้ค่ะ แต่ถ้าในดาวน์โหลดของใครไม่อยากจะลบนะคะ ก็ให้เช็คถูกออกนะคะ เพราะไม่งั้นในดาวน์โหลดก็จะหายไปทั้งหมดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดที่ remove file ได้เลยค่ะ แล้วก็กด continue วิธีที่ 2 นะคะ เป็นการลบไฟล์ใน Disk Cleanup นะคะ เป็นการลบไฟล์ที่ไม่จำเป็นออกนะคะ เป็นการทำความสะอาดไฟล์ข้อมูลในฮาร์ดดิสก์ของเรานั่นเองค่ะ เขาก็จะขึ้น Disk Cleanup มาให้ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย ตรงนี้ก็กดโอเค จากนั้นขึ้นหน้านี้มานะคะ ให้มาเลือกที่ Clean up System File ก่อนนะคะ กดโอเค เขาจะประมวลเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ มันจะมีไฟล์ซ่อนเข้าไปข้างในอีกนะคะ เราก็สามารถเลือกได้เลยค่ะ เมื่อเราเลือกครบแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ทำการกดโอเคได้เลย delete ไฟล์ค่ะ ต่อไปเป็นวิธีที่ 3 นะคะ ใน temp นะคะ เป็นไฟล์ขยะที่ซ่อนไว้ใน Windows นะคะ เราก็ต้องทำการลบเช่นเดียวกันค่ะ ให้ทำการคลิกขวาที่ Windows นะคะ แล้วกดที่คำว่า Run ค่ะ ไฟล์ในนี้นะคะ เราสามารถลบได้ทั้งหมดเลยนะคะ เราทำการกด Ctrl A ก่อนนะคะทำการคลุมไฟล์ทั้งหมดเลย แล้วก็กด Shift Delete ค่ะ กด Shift Delete เพื่อลบไฟล์ออกจากเครื่องถาวรเลยนะคะ มันจะไม่ไปลงในถังขยะของเราค่ะ แล้วก็กด Yes ค่ะ ถ้ามีไฟล์เป็นนี้ขึ้นมาแสดงว่าเรากำลังใช้งานอยู่นะคะ ก็กดกากบาทได้เลยนะคะ ต่อไปเป็นวิธี 4 นะคะ จากซอฟต์แวร์ Distribution นะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือทำการคลิกขวาที่ปุ่ม Start นะคะ แล้วก็กดที่ Run ค่ะ กดโอเคได้เลย แล้วก็กด Ctrl A ทำการคลุมทั้งหมดนะคะ ของใครที่ไม่เคยลบนะคะ ก็จะมีในนี้ค่อนข้างมากนะคะ ไฟล์ในนี้ค่ะเป็นไฟล์ขยะที่เกี่ยวกับการอัปเดต Windows นั่นเองค่ะ แล้วก็กด Shift Delete เหมือนเดิมค่ะทำการลบถาวรนะคะ แล้วก็กด Yes ค่ะ ตรงนี้ก็กดกากบาทออกไปได้เลยนะคะ หรือกด Skip ก็ได้นะคะ แล้วก็กากบาทออกได้เลย